สวัสดีค่ะ วันนี้ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Nita Lalada ซึ่งไม่มีชื่อรายการแล้วก็ชื่ออะไรเลยนะคะ วันนี้เรามาธีมวันเด็กที่มันไม่ค่อยจะเด็กเท่าไหร่ ก็พยายามให้มันเป็นเด็กอยู่ก็ใส่เอี๊ยมติดกิฟก็น่าจะเหมือนเด็กอยู่ วันนี้เราจะมาย้อนวันวานกันนะคะด้วย ของกินขนมของเล่นอย่างนี้ แต่ว่าวันนี้เราไม่มีของเล่น เมื่อวานไปเจอร้านที่เขาขายแบบของย้อนยุคพอดีเราก็เลย ชาดานี่นะจ๊ะ เป็นขนมทั้งหมดเราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใครเคยกินบ้าง เราชิมอะไรที่มันแบบง่ายๆก่อนไหม ง่ายๆนี่เลย โคล่า เมื่อก่อนเขาก็ขายเป็นแผงอย่างนี้แหละ ทำไมเราพูดแล้วมันเหมือนเราแก่นะแต่จริงๆเราไม่ได้แก่เราแค่23เอง เอาแม็กออกก่อนนะ เป็นอย่างนี้เขาก็จะขายเป็นแผงอย่างนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนเราก็จะฉีกมันฉีกนี้ได้นี่ ก็จะเป็นรสโคล่านะคะ ข้างในมันก็จะเป็น เยอะๆ แกะตรงนี้ วูกลิ่นเดิมที่คุ้นเคย ดมสิดม ยังไม่หมดอายุ หรือหมดแล้วมันอาจจะเป็นขนมเก่า ซึ่งเก่าสมชื่อ เพราะว่าหมดอายุแล้ว นี่ข้างในมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เห็นปะ มันจะมีทั้งหมด 2 4 6 8 8 เม็ด โคล่าชัดมาก เหมือนเดิมเลย ก็คือลูกอมโคล่า ปกติไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอก มันก็อร่อยอะ ขนมเด็ก อีกสักเม็ด แถวไหนมีขายบ้าง มันน่าจะมีอยู่นะ เพราะว่าก็เจอเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพวกแบบ ร้านของเล่นเก่าขนมเก่าอะ เห็นแล้วแบบ ตกใจมากว่าโอ้ยยังมีอยู่ สมัยก่อนที่แบบว่าขนมอะไรที่เป็นโคลาคือชอบหมด อร่อยหมดนะคะ มาโคลาแล้วก็ไปโคลาต่อแล้วกัน อันนี้เป็น แบบ เป็นแหวนอะ แหวนของข้า
ของรักของข้า
อันเนี้ยอาจจะเน่า <laughs> หรอกินนี้เหรอ หมดอายุ เขาเพิ่งผลิตได้3 เดือนที่แล้ว แต่กลิ่นไม่โคล่าเนี่ย รสชาติก็ไม่โคล่า จำไม่ค่อยได้แล้วว่า แต่ว่า คือแบบสมัยก่อนมันก็ไม่ได้แบบเน้นอร่อยปะ เน้นแบบเน้นใส่แหวนอะ ใส่ไม่ได้อะ นิ้วใหญ่แล้วจ้ะ มาสมัยเด็กใส่ได้ทุกนิ้ว นี่ ใส่ได้นิ้วเดียว แล้วสมัยก่อนก็จะแบบว่าซื้อมันจะมีสีแบบหลายสีหลายรสกว่านี้มีสีม่วงสีชมพูสีอะไรไม่รู้อาจจะไม่ได้แล้ว แล้วก็แบบซื้อมาเล่นกับเพื่อนใช่ปะเล่นแบบพ่อแม่ลูกหรือเล่นละครกันอะไรเงี้ยแบบ แต่งงานงี้ตอนเด็กเคยเล่นไหมพ่อแม่ลูกอะ เธอรักเธอนะแต่งงานกันสิก็ไม่มีทำเพลงด้วยแต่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  แต่แต่แต่มันแหวนเงี้ย <laughs> แต่ว่า ส่วนตัวคือไม่ชอบ <laughs> มันไม่อร่อย มันก็กินได้แต่ว่า มันดูเหมือนโคลาปลอมอะขอโทษนะคะพี่มันก็อร่อยแต่ว่าเปิดมาแล้วมันแบบ หรอโคลาหรอเงี้ย แต่แบบก็คือใส่ส่วนใหญ่จะใส่แล้วก็แบบไม่มีอะไรนั่งดูการ์ตูนก็เนี่ย เนี่ย <laughs> ใช่ปะประมาณเนี้ย คือแบบมัน feel แบบอย่างเงี้ยอย่างเนี้ย ใส่นิ้วแต่ตอนเนี้ยใส่แค่ได้แค่นิ้วเดียว มีอะไรต่อไปที่เป็นโคลาเราพักโคลาหน่อยดีกว่าตอนนี้เปื่อยแหละโคลาเต็มปาก นี่ดีกว่านี่เพราะว่านี้ชอบอันนี้มาก CC Stick Mix Fruit แล้วก็มีภาษาเกาหลีซึ่งอ่านไม่ออกนะคะแกะเลยอันนี้มันจะเป็นเหมือนรวมผลไม้รวมมีแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มไม่ใช่แอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ สับปะรดส้มแล้วก็บลูเบอรี่นะคะ ชอบมากที่สุด ทำไมกลิ่นแปลกอ่ะ <laughs> กลิ่นมันอาจจะไม่ จำไม่ได้แต่รสชาติมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย สีนี้น่าจะเป็น สีคว้า สีคว้าคือสีบลูเบอรี่นี่ในซองมันจะมีอย่างนี้เลย อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นแบบสีพาสเทลทำไมสีฟ้ามีอันเดียวเอ่ยบลูเบอรี่แพงแหละเราจะชิมบลูเบอรี่อะค่ะ อันนั้นนี่ นี่รูดออกมารูด แต่อร่อยเหมือนเดิมนะ แต่ความรู้สึกมันแค่มันไม่เหมือนเดิมอะทำไมมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบ <laughs> มันอาจจะร้อน แต่อร่อย ก็เด็กๆมันไม่มีอะไรเนอะแล้วก็นั่งดู การ์ตูนหน้าคอมแล้วก็เอ้ยไม่ใช่หน้าทีวีแล้วก็รูด นั่งดู โดเรมอนดูแบบเจ้าขุนทองยามเช้า <laughs> กินขนมตั้งแต่เช้าเลยจ้ะ ไม่หวานมันแบบ มีความเปรี้ยวๆนิดหน่อยเป็นคนชอบเปรี้ยวไง หมายถึงกลิ่นตัว ละเล่นต้องบอกว่าตอนเด็กไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเราก็เลยจะแบบ เล่นคนเดียวซื้อขนมแล้วก็แบบมาคุยอย่างเงี้ยคนเดียวเล่นขายของแบบเอาอะไรดีคะเอานี้ใช่ไหมคะนี่ค่ะ10 บาทค่ะแล้วก็จะมีแบบเกมเศรษฐี แล้วก็เราก็เอาเงินปลอมมาวางแล้วก็หยิบเองจ่ายเองทอนเองคุยเองคนเดียวหลุดเหมือนตอนนี้ก็คุยเองคนเดียวเหมือนกัน ตอนเด็กไม่มีเพื่อนเล่นตอนนี้ก็ไม่มีเพื่อน น่าเศร้า แต่ไม่เป็นไรค่ะเราก็เล่นคนเดียวต่อไปนะคะยันแก่ยันฟันไม่มีหมดปากก็เล่นคนเดียวต่อไปแบบโอ้ยสวัสดีจ้าละอันนี้ <laughs> ต่อไปอันนี้เป็นลูกอมอัดเม็ดนะคะมันก็จะเป็นแบบมีตัวบางอันก็เป็นตัวเลขใช่ไหมแบบปั๊มลงไปอย่างนี้เห็นปั๊มแล้วก็อันนี้มันเป็นแบบตัวภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเราชื่อนิตาเราก็ต้องกินตัว L นะ หัก หักจ้ะไม่เป็นไร ช็อกโกแลตนมช็อกโกแลตอร่อยกว่านมปกติแต่คิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะชอบ รสชาตินมปกติที่มันเป็นเม็ดขาวๆมากกว่าแต่นี่ชอบแบบ สาวกช็อกโกแลต forever ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่น่าแพงนะเพราะว่าทั้งหมดเนี้ยที่ซื้อมาคือ115 บาทไม่น่าจะแพงมั้ง ต่อไปอันไหนดีเป็นอันนี้ละกันนี่ ป๊อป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 ซ่ามินิป๊อปซ่านะคะ อันนี้เอารสโคลาแล้วก็รสโซดามานะคะ โคลาเบื่อแหละตอนนี้เรากินโซดาตัดก่อนข้างหลังมันก็ จะมีแบบตัวการ์ตูนอย่างนี้น่ารัก น่ารักมากเขาทำแพ็กเกจน่ารัก อมยิ้มกลิ่นมะนาวอ่ะไม่ใช่โคลาหรอกก็เห็นตรงนี้มันเป็นโซดาสีฟ้านึกว่าโซดา มะนาวมันก็ต้องเป็นรูปมะนาวสิคุณพี่ งง เป็นมะนาวก็ต้องเป็นสีเขียวปะ ทำไมขนมสมัยก่อนกลิ่นไม่ดีทุกอันเลย ทารา จะหกไหมหกแล้วไม่เป็นไร นี่เป็นผงผงอย่างนี้เลย หรอแต่จำไม่ค่อยได้แล้วนะว่ามันเป็นอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้เหรอ อันนี้เราจะมาชิมนะคะอันนี้มันต้องเป็นแบบเปาะแปะปะแล้วเขาบอกว่าเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดจุใจ ซิมเบิง ไม่เห็นปอแปะเลย หนูว่ามันนานแล้วแน่เลย มันมีเม็ด แข็งเปรี้ยว มันมีเม็ดแข็งๆที่มันคิดว่ามันต้องคือที่เคยกินแล้วมันจะแบบ เปาะแปะในปากอะแต่อันนี้มันไม่เปาะแปะแสดงว่ามันต้อง นานแล้วแน่เลย แล้วลองจิ้มใหม่ มันอาจจะอยู่ด้านล่างที่เป็นปอแปะ เนี่ยเวลากินเมื่อก่อนก็พอดูดเสร็จก็ไปจิ้มอีก นี่ฮะ เข้ามานี้มันก็จะเป็นผงนี้อีกนี่แล้วก็กิน <laughs> เพราะว่าเราล้มเลิกดีกว่า ไม่มีก็ไม่มีเขาอาจจะเลิกผลิตปอแปะแล้ว เขาเลยอาจจะลืมใส่ <sighs> หวาน โคล่าก็คิดว่าไม่คงไม่มีหรอกแล้วก็ผ่านไปนะคะ ต่อไปเราเหลือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11โอ้เยอะมากต่อไปนะคะเราก็จะมาเอา นี้ดีกว่าแข็งแข็ง เมื่อก่อนชอบกินมาก อันนี้มันเป็นรสเกรฟนะคะองุ่น มันจะมีรสอะไรอีกอะโคลาปะรสส้ม มีรสส้ม มีรสอะไรอีกจำไม่ได้ละ อันนี้กลิ่นดีสุดเลยตั้งแต่ดมมาปึ๊บปึ๊บนี่มันจะยาวแบบยาวมาก มาซิมนะคะ แต่อันคือลูกอม แข็งแล้วก็เหนียว แต่มันคือลูกอมนะ กลิ่นมันก็จะแบบ องุ่น จางๆองุ่นปลอมอ่ะ <laughs> แต่รู้สึกว่าเมื่อก่อนมันแข็งกว่านี้ หนูรู้สึกว่าที่ซื้อมามันค่อนข้างเก่าแล้ว <laughs> แต่มันยังไม่หมดอายุแค่รู้สึกว่า อันนี้มันใกล้ละกินปลอมๆ แต่อร่อยมันก็แบบวัยเด็กอะเนาะตอนเด็กเราก็แบบ กินได้หมด ลูกอมเคี้ยวนุ่มกี่โมง <laughs> เคี้ยวนุ่มกี่โมง ลูกอมเคี้ยวนุ่มนุ่มกลิ่นองุ่นตาจูรี่ หนูเปลี่ยนสโลแกนให้นะคะ ลูกอมเคี้ยวเหนียว เปลี่ยนจากนุ่มเป็นเหนียวนะคะลูกอมเคี้ยวเหนียว เป็นอาวุธได้ด้วย และยาวมากน่ะ แบ่งเพื่อนได้10หมู่บ้าน ต่อไป กินอะไรเหล่าเธอถึงได้งามแสนงาม กินคิตตี้บอร์ดเข้าไป คิตตี้บอยไม่ใช่คิตตี้บอร์ด ขนมแบบ เป็นโคนเหมือนโคนไอติมแล้วก็บีบครีมเองต้องบีบเองนะ น้องๆเคยเล่นหรือเปล่าคะบีบอะบีบครีมอะเปิดผ้าอบออกมาแล้วก็จะมี ตึ้งอันนี้น่าจะเป็นโคนแล้วก็ เป็นครีมอันนี้เป็นรสช็อกโกแลตวานิลานะคะแต่ไม่อยากกินอันนี้ <laughs> อยากกินองุ่น อยากกินอันนี้ เอาอันนี้ดีกว่า ถามจริงตอนเด็กแกะยากแบบนี้ไหม ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ก็เหมือนกัน นี่มันเป็นอย่างนี้ แต่ไม่เคยบีบหมดอะหมายถึงว่าบีบอ๋อมันมีหลายโคนลืมเลย ข้างในโคนข้างในถุงก็จะมี4โคน นี่โคนสิว เขาเรียกว่าโคน ไม่ได้เรียกว่าโคนนะคะ โคน แล้วเสียบตรงนี้ได้หรือเปล่า แล้วเราก็จะเล่นเนี่ยเราชอบเล่นสมัยเด็กเราชอบเล่นแบบ ขายของ คนเดียววงเล็บคนเดียว ตอนนี้เราก็เล่นคนเดียว บีบ เราจะเจาะ อย่างนี้เหมือนกาว แบบ กาวหลอดอะ แล้วก็บีบขึ้นมา นี่ บีบออกมาจะเป็นอย่างนี้ ปี๊บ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  แล้วก็ใส่โคนลงไปนะคะ แต่ขอชิมก่อน อ่ะ ไม่อร่อยอะ <laughs> มันไม่เหมือนที่คิดอะ กินกับโคนอาจจะอร่อย บีบ บีบยากจัง อ่ะ กินได้เพราะว่าเราเช็ดตัวแล้ว เราจะทำให้มันเป็น ไอติม ขี้โม ประมาณนี้แหละมันเหมือน ไส้เดือน กลิ่นองุ่นมันเป็นครีมนะ มันคือครีมอะ ตอนเด็กเราชอบอะไรแบบนี้หรอ ก็คือถ้าเจ้าของขนมมาเห็นก็คือ ด่าแล้วนะ ไอ้นั่นก็ไม่อร่อย ไอ้นี่ก็ไม่อร่อย ตอนเด็กเราอาจจะไม่ได้เน้นรสชาติไง เราเน้นว่า อุ๊ย มันมีอะไรให้ทำ มันแบบน่ารักอะ อย่างเงี้ย แต่คนอร่อย เราไปอันต่อไปดีกว่า อ๋อ แล้วก็อันนี้ดูราคานะคะ เห็น 10 บาท 1 กล่อง 10 บาท แต่อันอื่นเขาไม่มีแปะราคาไว้ ก็ถือว่าถูกนะ ถูกมากอะ เพราะว่าได้โคน 4 อัน แล้วก็มีหลอดอันนั้นอีก แต่ ไปดีกว่า เหลือ2อันสุดท้ายแล้ว เรามากินยำๆก่อนเนาะ อันนี้มันต้องเป็น หมากฝรั่งอะ อันนี้ ตอนนี้ก็ยังเห็นอยู่เกลื่อนหมดเลย เซเว่นก็มี คิดว่าน้องๆ หรือว่าแบบใครก็เคยกินแน่นอน มันคือ ตำนาน วิธีการกินที่ถูกต้องคือ บีบก่อน แล้วเราก็มันจะมีซองข้างในผงๆ นี่ ตัวอร่อย ตัวอร่อย ตัวอ้วน แต่ตอนเด็กๆชอบกินมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้กินหรอก แม่ไม่ให้กินเยอะ แต่อร่อยอ่ะ ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วเราก็โคเรโคเร นี่ มีวิตามินด้วยนะจ๊ะ A มีวิตามิน A วิตามิน B1 แล้วก็วิตามิน C จากอะไร <laughs> จากอะไรไม่สนละกินก่อน นี่ อร่อย อร่อยอะ จากบรรดาทั้งหมดที่ซื้อมาอันนี้ สุดแหละ เราจ้างกินจริงจังได้เลยปะ บางคนก็เมื่อก่อนใช้ช้อน มันแบบสะใจกว่า กินนะ แบม ไม่กินเหรอ ไม่เป็นไร ไม่ต้องบอกเลยว่าอะไรอร่อยดูจากการกินทั้งหมด อันสุดท้ายแล้วค่ะ เป็นสบู่นกแก้วแท้ไม่ใช่ <laughs> ในซองนี่ซื้อมาเป็นซอง1ซองมี5อันนะคะ ตรานกแก้ว ตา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 นี่มี5อัน5สีแล้วรสชาติเหมือนกันไหม ต้องบอกว่าอันเนี้ยไม่เคยกินนะ จริงๆชอบกินหมากฝรั่งที่มันเป็น เหมือนบุหรี่อ่ะ เคยกินปะ มันเป็นเหมือนบุหรี่แล้วใส่ซองเหมือนบุหรี่อ่ะ แต่ว่าไม่มี พี่เขาบอกว่ามันเลิกผลิตแล้ว เสียใจ ซึ่งเป็นสีที่แบบสีสมัยก่อนมาก สีเจ็บอะ สีเหลือง สีส้ม สีเขียว สีฟ้า ฉันคือสีม่วงอย่างเงี้ย แต่ถ้ายุคนี้ก็จะเป็นแบบสีเหลือง สีส้ม อ่อนโยน ข้างในมันมีลายการ์ตูนด้วยอ่ะ มีเพื่ออะไรนะอันเนี้ย นี่ข้างในแกะมามันเป็น การ์ตูนอย่างเงี้ย ข้างในดีกว่านี่ เป็นอย่างนี้นะคะ เป็นชิ้นนี้ แข็ง เป็นหมากฝรั่งที่ แข็งมาก แต่พอเคี้ยวแล้วมันก็นุ่มอะ แต่อร่อยอะ แต่คิดว่าทุกสีรสชาติเหมือนกันแหละ ตอนเด็กใครเคย เป่าแข่งเป่าหมากฝรั่งกับเพื่อนบอกเอาหมากฝรั่งห่อลิ้นแล้วก็เป่าให้มันโป่งๆเนี่ย คือใครทำได้สมัยนั้นคือแบบ โคตรเทพ โคตรเก่งอ่ะคุณพี่เก่งเกิน เรามาให้คะแนนกันเรากินชิมกันครบหมดแล้ว เป็นขนมแบบยุควัยเด็กนะคะ เด็กในยุคหนูมันอาจจะมีเด็กกว่านี้ มันอาจจะแบบมีเก่ากว่านี้ แต่ว่าหนูเกิดไม่อาจจะเกิดไม่ทัน แล้วก็มันมีอันที่แบบว่า ไม่มีเลิกผลิตไปแล้วบ้าง แล้วก็หาไม่เจอบ้างนะคะ ที่ชอบที่สุดก็คือ อันนี้เป็นยำยำช้างน้อยนะคะ อร่อยเหมือนเดิมตลอดไปและตลอดกาล อันที่สองในวันนี้นะชอบอันนี้ มันก็คือลูกอมโคลาก็แบบกลิ่นหอมโคลาชัดเป็นรสชาติเดิมเหมือนเดิม ใช่เหมือนเดิมเลยนะคะ อันที่3ก็คืออันนี้ที่ชอบ มากๆแต่ที่หักเพราะว่า มันอาจจะร้อนหรืออะไรไม่รู้อะมันไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่อาจจะต้องไปแช่เย็นอาจจะอร่อยเหมือนเดิม แต่ณตอนเนี้ยให้อันนี้ที่3นะคะแล้วอันที่4เป็นหมากฝรั่งละกันหมากฝรั่งอร่อย อร่อยเลย อันที่5นะคะ เป็น อันนี้ละกันนมอัดเม็ด อันนี้ให้เพราะว่า เป็นรสช็อกโกแลตนะคะ ส่วนอันอื่นก็ ไม่ต้องให้คะแนนแล้วก็เอาเป็น5อันดับแล้วกันนะคะ จบแล้วกับการย้อนวัยเด็กนะคะเป็นขนมวัยเด็กนะคะก็ประมาณนี้จริงๆก็มีอีกแหละแต่ว่ามันไม่บางอันก็เลิกผลิตไปแล้วบางอันก็ ไม่มีหาไม่เจอ ก็ พอเราเอาแบบขนมมานั่งแบบย้อนวันๆใช่ป่ะแล้วก็นึกถึงแบบตอนเด็กเรากินเคยกินอันนี้แล้วแบบ เราทำอะไรกับ ในช่วงนั้นอะไรเงี้ยเราทำอะไรแบบที่บ้านก็จะมีของเล่นเยอะ แล้วก็แบบชอบเล่นขายของชอบเล่น คุณครูแบบก็คือสอนคนเดียวนะเป็นเล่นคนเดียวคุยคนเดียวทุกอย่างคนเดียวแล้วก็เมื่อก่อนเล่นแบบว่า เมื่อก่อนเวลาไป โรงเรียนใช่ไหมคือพ่อแม่ไม่ได้ไปส่งนั่งรถตู้คุณครูตอนเช้าจะมารถตู้จะมารับ ตัวเองก็อยากเป็นไงอยากสวมบทบาทเป็นคุณครูรับส่งนักเรียนจ้ะ ไปนั่งอยู่ตรงบันไดบ้านใช่ปะแล้วก็ไปนั่งแล้วก็ทำเป็นท่าเปิดประตู อ้าวนะสวัสดีจ้า <laughs> แล้วก็เดินลงไปรับเด็กนักเรียนซึ่งไม่มีใครนะก็คือเล่นคนเดียวเด็กนักเรียนแล้วก็จัดอ้าวอย่าไปไหนลูกอย่างงี้ <laughs> โคตรตลกอ่ะแล้วก็แบบขึ้นไปเสร็จก็ปิดประตูปั้งงี้แล้วก็ไปต่อก็เปิดอย่างนั้นเปิดไปเปิดมาแล้วก็ทำเป็นจัดเด็กจัดอะไรบางทีก็ไปเล่นเป็นนักเรียนเองเก่งมากคือแค่นี้ก็มีความสุขแล้วแล้วก็ชอบเล่นแบบทำอาหาร ทำอาหารก็ไม่ได้มีเหมือนยุคนี้นะที่แบบมีกระทะมีหม้อมีเตาแก๊สอะไรไม่มีก็เป็นแบบจินตนาการคือใช้จินตนาการล้วนๆสมัยนั้นมันแบบไม่ค่อยมีของเล่นอะไรแบบนั้นด้วย ก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ใครที่เคยกินหรือว่าเคยเล่นซึ่งหนูอาจจะไม่ค่อยได้รู้มากขนาดนั้นก็ใครที่เคยเล่นหรือแบบอายุมากกว่าหนูนะจ๊ะ <laughs> ก็มาเม้นบอกกันได้ว่าเคยเล่นเคยกินและชอบอะไร มากที่สุดอาจจะชอบเหมือนกันก็ได้ก็เม้นมานะคะแล้วก็ฝากติดตามช่อง Nita Lalada ด้วยนะคะก็จะมีแบบ ผลงานหลากหลายขึ้นช่วงนี้นะคะ ก็จะมี cover เพลงก็ cover อยู่นะคะ ร้องเพลงต่างๆ แล้วก็ทำคลิปสนุกๆกับเพื่อนๆ หรือคนเดียวแบบนี้นะคะ ก็สามารถ request กันเข้ามาได้ว่าอยากดูอะไรอยากชมอะไร แล้วก็ยังไม่มีชื่อรายการจริงๆ <laughs> ก็ เอาเป็นว่าแบบนี้ไปก่อนเนาะแล้วเราค่อยมาคิดกันนะคะ <laughs> ตอนนี้ก็คือจับฉ่ายเวอร์นะคะคุณแม่ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะจ๊ะไม่ว่าอาจจะไปกับเพื่อนหรือว่าคนเดียวหรือว่าร้องเพลงก็ฝากติดตามทุกผลงานด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ